ค่ะสวัสดีค่ะเกศินี ประทุมสุวรรณนะคะนั้นเป็นผู้ติดตามประเมินผลนะคะโครงการต่างๆภายใต้แผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพสสส.ค่ะนะคะในวันนี้ช่วงนี้ค่ะก็จะมาคุยกันนะคะถึงเรื่องของการติดตามประเมินนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นภาคีเครือข่ายของ แผนงานนี้นะคะเราทำงานร่วมกันกับแผนงานนะคะก็จะต้อง ทราบว่า แผนนั้นมีนโยบายมีเป้าหมายอย่างไรนะคะต้องการเห็นอะไรบ้างนะคะก็ วันนี้นะคะก็จะเป็นการประเมินจริงๆแล้วเวลาที่พูดถึงการติดตามประเมินผลเนี่ย หลายคนก็จะ เกรงแล้วก็กลัวนะคะว่าใครจะมาประเมินอะไรเราจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการประเมินที่เน้นการพัฒนาตนเองพัฒนาโครงการคือในอดีตนะคะเวลาที่เราพูดถึงการประเมินเนี่ย ส่วนใหญ่ผู้ประเมินเขาก็จะมาประเมินบอกว่าโครงการที่รับทุนของหน่วยงานนี้นะคะทำแล้วได้ผลสำเร็จ นี้อย่างไรนะคะเขาก็จะบอกแบบนี้แล้วเขาก็จะบอกต่อไปว่าเจ้าของโครงการเนี่ยต่อไปควรจะให้ทุนหรือไม่ให้ทุนนะคะนี้มันเป็นการประเมินในอดีตนะคะซึ่งคอนเซปต์ของเรานั้นไม่ใช่ค่ะเราเป็นการประเมินเพื่อให้ภาคีของเรานะคะสามารถที่จะ ทำงานต่อไปแล้วก็สามารถที่จะพัฒนางานของตนเองต่อไปได้รู้ว่าตัวเรามีจุดแข็งอย่างไรนะคะมีจุดที่ควรจะต้อง เสริมพลังในเรื่องอะไรนะคะการหัวข้อวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของการประเมินค่าตอบแทนทางสังคมจากการลงทุนนะนี่ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะคะที่เราอยากรู้ว่าทุกครั้งที่เราจ่ายเงินนะคะ เช่นโครงการของเราเนี่ยลงทุนไป100บาท 100,000 บาทนะคะแล้วผลตอบแทนมันได้คืนกลับไปนะคะสู่สังคมเนี่ยสักกี่บาทนะคะ ถ้าได้มากก็ดีใช่ไหมลงทุนไป1บาทนะคะได้ไปบาท50บาท25 5บาทอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าโครงการที่ เท่าทุนหรือต่ำกว่าทุนไม่ดีอันนี้มันมีปัจจัย ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบค่ะว่าโครงการของเรานะฉันได้ค่า SROI 1.25 อีกโครงการได้ 1.5 นะคะมันเทียบกันไม่ได้แต่เราทำเพื่อที่เราจะเปรียบตัวเราเองนะคะปีหน้าถ้าเราทำโครงการนี้อีกนะคะเราปิดจุดด้อยอะไรต่างๆแล้วเนี่ย เราสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับสังคมเนี่ย มากขึ้นเท่าไหร่นะคะและตัวเลขนี้ค่ะก็จะเป็นตัวเลขที่ได้รับการยอมรับเวลาไปพูดที่ไหนนะคะเขาก็จะเห็นว่า มันสร้าง ผลที่ดีให้กับสังคมในด้านไหนอย่างไรบ้างโดยพิจารณาออกมาเป็นตัวเลขแต่ความเป็น SROI ความยากมันอยู่ตรงที่ ทุกอย่างจะต้องแปลงเป็นตัวเลขเราไม่ได้ค้าขายนะเราลงทุนก๋วยเตี๋ยว10 บาทนะคะแล้วเราก็ขาย15 บาทนี่เรียกคือกำไรแต่ว่าผลตอบแทนทางสังคมบางอย่างมันไม่ได้เป็นตัวเงินใช่ไหมคะแต่ความยากคือเราต้องแปลงตรงนี้ค่ะมาเป็นตัวเงินนะคะอันนี้ก็คือ concept กว้างๆนะคะ เรื่องของ SROI ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนิดนึงนะคะว่า ทำไมต้องใช้ตัวนี้นะคะเพราะว่าจุดเด่นของเขาเนี่ย ผลตอบแทนหรือผลลัพธ์ทางสังคมเนี่ยค่ะเขามอง ทั้งสายทั้งกระบวนการนะคะเริ่มตั้งแต่ตัว Input นะคะมีปัจจัยนำเข้าอะไรบ้างที่เป็นทุนของเราเป็นทรัพยากรของเรานะคะแล้วก็ process เป็นอย่างไรผลลัพธ์ผลกระทบเป็นอย่างไรเรียกว่ามองทั้งตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะมันแสดงให้เห็นผลลัพธ์ทั้งทางบวกและทางลบบางโครงการเนี่ย มันเป็นโครงการที่ดีนะมันสร้างผลกระทบทางบวกแต่ในบางมุมอาจจะมีมิติด้านลบนะคะอันนี้ SROI ก็ให้ความสำคัญนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะบวกอะไรนะหักกลบลบหนี้กันนะคะแล้วก็จะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลกระทบทางลบมันก็มีนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันได้ผลดีอะไร กับสังคมโดยภาพรวมนะคะ อันต่อมาค่ะมันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะเพราะว่าการประเมินแบบนี้ไม่ใช่ทัศนะของผู้ประเมินลงไปตรวจสอบไปเช็คนู่นเช็คนี่แล้วก็บอกว่าดีหรือไม่ดีนะแต่เราจะต้องเชิญหรือเราต้องไปพูดคุยกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยนะคะให้เขามีส่วนร่วมในการติดตามประเมินด้วย และสุดท้ายนะคะมันจะต้องแสดงผลกระทบอย่างซื่อสัตย์นั่นก็คือมันต้องมีตัวชี้วัดมันต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนที่จะบอกว่า เราประสบความสำเร็จในเรื่องนี้เรื่องนั้นอย่างไรนะคะ ต่อไปค่ะ การที่เราทำโครงการภายใต้แผนงานนะคะอย่างเช่นในปีนี้เนี่ยเรามีเรื่องของ NCD เด็กอ้วนเรามีเรื่องของความปลอดภัยทางถนนนะหรืออุบัติเหตุเรามีเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะคะเรามี3ประเด็นหลักนะคะ เราก็ในโครงการของเราเราก็ตั้งเป้านะคะว่าเราจะต้องผลิตสื่ออะไรนะคะตอบโจทย์อะไรนะคะ อันนั้นคือผลที่ โครงการนะคะจะต้องทำนะคะแต่นี่อยากชวนมาดูแบบนี้ก่อนค่ะ มาดูว่าแผนงานนะคะที่สนับสนุนโครงการเขาก็ต้องตอบ นะเขาก็มีตัวชี้วัดของเขาเหมือนกันนะคะ อันแรกที่เราจะสนใจถ้าทุกคนดูแผนผังตรงนี้นะคะ สิ่งที่ภาคีเครือข่ายของเราสนใจก็คือเราจะผลิตสื่อใช่ไหมคะเราจะผลิตสื่อเราจะทำกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อที่จะให้ผู้รับสารของเราเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ คนที่ทำเรื่อง NCD ก็จะต้องสร้างสื่อสร้างกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนของเรานะคะ ลดอ้วนนะคะลดหวานลดมันลดเค็มเพื่อที่จะลดอ้วนอะไรแบบนี้เป็นต้น นะคนที่ทำเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าก็จะต้องผลิตสื่อเพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กวัยรุ่นหรือกลุ่มเป้าหมายของเรานั่นแหละค่ะนะคะคนที่ทำเรื่องอุบัติเหตุนะคะเขาก็จะผลิตสื่อเพื่อจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอันนี้คืองานของเราถูกไหมคะแต่ทีนี้ค่ะแผนงานเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายเขาไม่ได้สนใจแค่ตรงนี้อันเรื่องนี้ก็สำคัญนะคือสนใจสื่อนะคะที่สร้างก็ใช่ สนใจว่าผู้รับสาร เปลี่ยนพฤติกรรมหรือไม่นะคะเขาดูไปถึงตรงนั้นที่สำคัญค่ะเขาย้อนกลับมาดูตัวเราด้วยนะคะตัวเรานี่จะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะภาคีของเราคนที่ ภาคีทำงานด้วยนะคะ ดูอะไรบ้างคะ สิ่งที่แผนงานสนใจนะคะสิ่งที่ท่านทำแล้วนะคะโครงการท่านทำแล้วเนี่ยท่านสร้าง แกนนำพลเมืองนักสื่อสารสุขภาวะได้หรือไม่ <coughs> สร้างได้จำนวนเท่าไหร่เห็นไหมคะ เขาไม่ได้ดูเฉพาะปลายทางนะเขากลับมาดูต้นทางด้วยนะสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยเราตัวเราเองเพื่อนๆนักเรียนของเราแกนนำนักเรียนของเราแกนนำผู้ปกครองของเรา แกนนำชุมชนของเราที่ร่วมโครงการเนี่ยนะคะ ในขณะที่ทำโครงการเนี้ย เสร็จแล้วมันเกิด แกนนำพลเมืองนักสื่อสารสุขภาวะได้หรือไม่ นี่ถามว่าคำนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆไม่ใช่ว่าใครเข้าร่วมนะคะ มีคนเข้าร่วมโครงการนี้ โครงการของท่านเนี่ยมีคนเข้าร่วม10คนมีแกนนำที่ร่วมทำงาน15คน20คนแล้วทุกคนจะมาเคลมว่า ฉันทำได้ละ20คนมันก็ยังไม่ใช่เพราะเขาดูอะไรคะเขาดูคุณสมบัติด้วยคนที่จะเป็นแกนนำได้เนี่ย นะตามความหมายนี้นะคะที่แผนงานจะต้องไปตอบโจทย์สสส.และสสส.จะต้องไปตอบโจทย์ของประเทศนะคะทำงานมาเนี้ย คนรู้เท่าทันสื่อไหม นะแกนนำเนี้ยรู้เท่าทันระดับไหนนะคะเขามีทักษะการผลิตสื่อเพิ่มขึ้นไหม เขามีความรอบรู้สุขภาพเรื่องนั้นๆไหม เขาเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองไหม เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมัน คนที่จะเป็นแกนนำได้จึงต้องมีทั้ง4ส่วนนี้ซึ่งต้องวัด นะคะซึ่งต้องวัดผลนะคะ จากนั้นค่ะสื่อ ที่แกนนำเหล่าแกนนำผลิตได้เนี่ยมีกี่ประเภทมีกี่กิจกรรม ปรากฏไปทางแพลตฟอร์มไหนบ้างนะคะ จำนวนเท่าไหร่นะคะมีคนคอมเมนต์มีคนไลค์แชร์ต่างๆเยอะไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องของสื่อ นะคะเท่านั้นไม่พออย่างที่บอกนะเขาไปดูไปถึงว่าแล้วไอ้คนรับสื่อ นะคะ เป้าหมายของกลุ่มเราเนี่ย เขารับแล้วเขาตระหนักรู้บ้างไหม นะคะเราทำสื่อเรื่อง บุหรี่ไฟฟ้า เขาดูแล้วเขาเข้าใจไหม นะคะเขามีความรอบรู้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นไหมนะคะและที่สำคัญคือเขาเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปล่า คนที่ ไม่เคยนะก็ไม่เคยนะนี่ก็ถือว่าเขาดีอยู่แล้วคนที่เคยลอง ก็รู้แล้วไม่ดีต่อไปไม่ลอง คนที่เคยใช้ต่อไปไม่ใช้คนที่ใช้แล้วเลิกอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาดูเนี่ยค่ะแผนงานเวลาที่จะตอบเนี่ยเขาต้องดูทั้ง3ตัวนี้ นะให้สนับสนุนโครงการนี้ไปแล้วมันสร้างแกนนำได้ไหมแกนนำพลเมืองเนี่ยนะคะมันสร้างสื่อได้จริงหรือเปล่ามีกี่แบบนะคะกี่รูปแบบกี่ชิ้นงานก็ว่ากันไปและสุดท้ายแล้วสื่อเนี่ยมันเปลี่ยนพฤติกรรมคนได้ไหมอันนี้คือสิ่งที่แผนงานจะต้องไปตอบแผนงานตอบไม่ได้ค่ะถ้า ภาคีไม่ช่วยตอบ ถ้าภาคีไม่ได้ทำตรงนี้แผนงานก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปตอบนะคะเพราะฉะนั้นคืออันนี้คือสิ่งที่ จะต้องเป็นการบ้านของภาคีด้วยนะคะ ดูกันต่อนะคะทีนี้ถ้าเราทำเรื่องของสุขภาวะเนี่ยค่ะ เราทำเรื่องสุขภาวะก็ต้องเข้าใจก่อนว่านะคะการเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันต้องมีปัจจัย ที่มากำหนดอะไรที่จะทำให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะมาจากสองส่วนค่ะ ตัวเราเอง เราได้แรงบันดาลใจตัวคนคนนั้นนะคะเกิดแรงบันดาลใจ การเกิดแรงบันดาลใจนั้นอาจจะเกิดจากตัวเองก็ได้นะเกิดจากเห็นไอดอลเห็นต้นแบบที่ดีแล้วอยากจะเป็นแบบเขานะคะนั่นแปลว่าก็ต้องมีไอดอลเข้ามาใช่ไหมคะทำให้เราเปลี่ยนอยากจะมีแรงบันดาลใจ นะคะ อันนี้คือโดยตัวเราเองเราเปลี่ยนพฤติกรรมได้กับอีกแบบหนึ่งค่ะนะคะเราไปปรับสิ่งแวดล้อม รอบๆคนคนนี้นะคะอีกหน่อยเขาก็เปลี่ยนได้เอง มันเปลี่ยนได้นะสิ่งแวดล้อมมันกำหนดตัวนี้ได้นะคะมันกำหนดการเปลี่ยนพฤติกรรมได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไรคะ เดินขึ้นตึก3ชั้นตึก3ชั้นไม่มีลิฟต์ เราจะต้องเดินขึ้นอันนี้ก็คือมันเป็นสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่ ทำให้คนต้องบริหารร่างกายทำให้คนต้องออกกำลังกายนะคะนี่ถ้าเราดูเนี่ยสิ่งแวดล้อมจะมี2ส่วน สิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะคะไม่มีลิฟต์ให้ขึ้นต้องขึ้นบันได นะคะไม่มี ร้านอาหาร รอบๆโรงเรียนที่ขายอาหารไม่สุขภาพนะคะอันนี้มันก็ คือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ หรือการมีตลาดสีเขียวอันนี้ก็คือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพบางคนบอกอยากกิน ของดีอ่ะของดีคือในความหมายที่เป็นอาหารอินทรีย์แต่ว่า สิ่งที่เราไปรอบข้างเราตลาดที่เราไปใช้ไม่เคยมีตลาดสีเขียวเลยฉันไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน นะอันนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะคะถ้าเปลี่ยนตรงนี้ได้พฤติกรรมเปลี่ยนได้สิ่งแวดล้อมทางสังคมคืออะไรคะ สิ่งแวดล้อมทางสังคมก็คือสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเป็นชุมชนถ้าเราคบกับเพื่อนมีแก๊งมีกวนที่ชอบออกกำลังกายนะคะมันก็จะหล่อหลอมเราถ้าเราอยู่กวนนี้เราก็ได้ออกกำลังกายนี่คือสังคมนะคะเป็นสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะ ในส่วนของแรงบันดาลใจถ้าเรามีแรงบันดาลใจเนี่ยเดี๋ยวความรู้ทักษะมันก็จะมาเองมาจากการที่เราค้นหาด้วยตนเองมาจากการที่มีคนมาจัดอบรมให้คุณการปรับเปลี่ยนคุณค่าทัศนคติทั้งหมดนี้ค่ะทั้งความรู้ทั้งทักษะ คุณค่าทัศนคติทั้งสิ่งแวดล้อมทางสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมทางกายภาพตัวนี้มันจะทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมกลายเป็นพฤติกรรมสุขภาพได้อันนี้คือสิ่งที่ อาจจะเรียกว่านักสื่อสารสุขภาวะต้องเข้าใจนะถ้าเรามุ่งไปที่คนไปสร้างแรงบันดาลใจอย่างเดียวนะคะ ก็ทำได้แต่เหนื่อยนะคะแต่ถ้าเราทำทั้งสองด้านนะสร้างสิ่งแวดล้อมให้เขาด้วยนะคะตรงนี้ก็จะทำให้มันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นนะคะนี่คือประเด็นที่ทำไมถึงเราต้องเข้าใจเรื่องของปัจจัยกำหนดสุขภาพ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะใกล้เคียงกันก็คือชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี้ยนะคะสิ่งที่ทุกโครงการกำลังทำเรากำลังจะสร้างสรรค์สื่อเรากำลังจะสร้างกิจกรรมนะคะที่สำคัญที่ฉันอยากจะเรียนตรงนี้ก็คือการทำสื่อและกิจกรรมอย่าเว้น2เรื่อง เรื่องที่1การมีส่วนร่วมนะคะท่านทำเรื่องอะไรพยายามดึงผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมนะถ้าเราทำเรื่อง NCD เด็กอ้วนนะคะในโรงเรียนนะคะกลุ่มเป้าหมายการมีส่วนร่วมนั้นไม่ได้มีเฉพาะนักเรียนแต่จะต้องรวมถึงผู้ปกครองเท่านั้นอาจจะไม่พอต้องอาจรวมถึงชุมชนบุหรี่ไฟฟ้าก็เหมือนกันค่ะ อุบัติเหตุก็เหมือนกันนะคะ มีเพื่อนนะคะดีกว่าทำคนเดียวนะคะการมีส่วนร่วมสำคัญ และที่สำคัญที่ไปเกี่ยวข้องกับปัจจัยสุขภาพเมื่อกี้นี้ก็คือสิ่งแวดล้อมก็คือระบบนิเวศเราจะต้องสร้างระบบนิเวศอย่างไรสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาอย่างไรเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ความรู้ทักษะปรับทัศนคติเพื่อให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ นะคะไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆไม่ได้เกิดขึ้นแบบที่เราบอกใครไม่ได้นะคะแต่เราจะต้องวัดผลได้ประเมินได้ต้องมีหลักฐานบอกคนอื่นได้จึงจะเรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดในเรื่องของการติดตามประเมินผลนะคะ นั้นโชว์นี้ให้ดูเพื่อ แสดงให้เห็นว่าเวลาที่เราพูดถึงผลลัพธ์เนี่ยเราไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เราทำแล้วจบอะเช่นผลิตสื่อเสร็จอันนี้งานเราจบแล้วไม่ใช่อันนั้นมันเป็น output นะคะแต่ถ้าเวลาที่เรามองทั้งกระบวนการเราจะต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นสื่อที่ท่านผลิตนะคะก็จะต้องสร้าง การเปลี่ยนแปลงด้วยยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงนั้นดูทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพนะคะ เราต้องมองในเชิงของการเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงก็คือการดูว่าสภาพจริงอะ ของเดิมมันคืออะไร มีมากน้อยขนาดไหน มีคุณภาพอย่างไรอันนี้คือของเดิมแล้วพอเราทำโครงการไปแล้วเสร็จสิ้นโครงการแล้วเราก็ดูอีกทีว่า สภาพใหม่นั้นเป็นอย่างไรจำนวนคนเพิ่มขึ้นหรือไม่ความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนคุณลักษณะของกลุ่มเป้าหมายของเราเปลี่ยนไปอย่างไรเกิดพฤติกรรมสุขภาพหรือไม่นั้นถ้าดูจากภาพตรงนี้นะคะ เช่นยกตัวอย่างนะคะข้อมูลเดิมเราต้องมีจำนวนเรื่องเด็กอ้วน นะคะ ถ้าเราทำโครงการแล้วเราไม่เก็บข้อมูลก่อนด้านนี้หายไปเลยนะคะ ถ้าเราหลงลืมไปนะคะเรา ทำงาน TOR เสร็จปุ๊บนะได้ TOR มาเราก็ลุยเลยนะคะเราก็จะเห็นแต่ข้อมูลข้างหลังเห็นแต่ข้อมูลด้านขวานะคะแล้วเราก็บอกไม่ได้หรอกว่าเอ้ยแล้วมันเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนเปลี่ยนแปลงอย่างไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่จะไม่รู้นะอันนี้คือความสำคัญว่าทำไมจึงต้องเก็บข้อมูลก่อนเริ่มโครงการ เราเรียกว่าเป็น ข้อมูลพื้นฐานเป็น baseline data นะคะจำนวนเด็กอ้วน จำนวนผู้ป่วย NCD จำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุในชุมชนนี้ ตัวเลขนี้นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะเอาเฉพาะบ้านเรานะคะเอาเฉพาะโครงการเรานะไม่ต้องยกตัวอย่างระดับประเทศนะคะถ้าเราทำโครงการของเราทำในชุมชนแห่งนี้ทำในอำเภอนี้ทำกับโรงเรียนนี้นะคะเอาข้อมูลแค่ตรงนั้นต้องการตัวเลขตรงนั้นเวลาเขียนโครงการนะนั้นเห็นอันหนึ่งก็คือทุกคนก็จะเอาข้อมูลระดับชาติมานะคะคนสูบบุหรี่เท่าไหร่ ไม่ใช่ค่ะนะคะมันเปรียบเทียบไม่ได้เพราะนั้นเราทำที่ไหนเราดูข้อมูลที่นั่นนะคะจำนวนเด็กอ้วนเป็นยังไงจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าแกนนำนักสื่อสารมีไหมพวกนี้เขามีความรู้สุขภาพระดับไหนมีทักษะการผลิตสื่อระดับไหนมีศักยภาพอย่างไรนะคะอันนี้ดูก่อนทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพเสร็จแล้วพอทำโครงการผ่านไป4เดือน5เดือน6เดือนแล้วแต่เสร็จสิ้นโครงการแล้วเก็บข้อมูลอีก1ครั้งเพื่อที่จะดูว่าเด็กอ้วนน้อยลง เด็กผอมมากขึ้นเด็กสมส่วนมากขึ้นนะคะเด็กผอมน้อยลงเด็กผอมน้อยลงเด็กสมส่วนมากขึ้นเพราะเราสูงดีสมส่วนนะคะ จำนวนครั้งอุบัติเหตุลดลงวัดได้ประจักษ์ชัดเจนเห็นไหมเพราะเราพูดแบบนี้เนี่ยไม่มีใครเถียงได้เพราะมันมีตัวเลขยืนยันระดับพฤติกรรมเป็นยังไงคะก่อนเริ่มโครงการเป็นแบบนี้หลังเริ่มโครงการมันเป็นตัวเลขได้หมดนะคะระดับพฤติกรรมได้เท่าไหร่ระดับความรอบรู้ตอบปัญหาสุขภาพได้ไหมนะคะในเรื่องนั้นๆนะคะการผลิตสื่อนะคะเดิม มีความรู้แบบนี้ผลิตได้ประมาณนี้หน้าตาสื่อเล่าเรื่องได้แค่นี้แต่หลังจากที่เรา เรียนรู้นะคะจากการทำโครงการแล้วเนี่ยนะคะมีทักษะการผลิตสื่อสูงขึ้นนะได้คะแนนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นั้นทุกอย่างมันก็จะเป็น ในเชิงปริมาณก็จะบอกเป็นตัวเลขได้ในเชิงคุณภาพมันก็จะบอกคุณลักษณะของวัตถุหรือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้เห็นไหมคะ นะคะ อันนี้ค่ะคือสิ่งที่ จะทำความเข้าใจเบื้องต้นนะให้ทุกโครงการได้ทราบนะคะว่า เป้าหมายของการติดตามประเมินหรือความต้องการที่จะรู้ SROI เนี่ยรู้ไปทำไมนะคะแล้วเวลาเราทำโครงการนี้นะคะเราทำงานเราตอบโจทย์ของเราแล้วตาม TOR แต่เราก็ต้องไม่ลืมด้วยว่าแผนงานเขาก็มีเป้าหมาย มีตัวชี้วัดของเขาที่จะต้องตอบจริงๆแล้วเขามีตัวชี้วัดอีกเยอะนะคะแต่ตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องคือสิ่งที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่3ตัวค่ะตัวเรา ผลิตแกนนำได้ไหมเราผลิตสื่อได้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็ผู้รับสารของเราเปลี่ยนพฤติกรรมไหมนะคะนี้เราต้องตอบให้ได้และคือข้อมูลที่เราจะต้องเก็บนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเก็บแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อค่ะว่าแต่ละประเด็นเนี่ยนะคะเราจะเก็บอะไรกันบ้าง ค่ะต่อมาก็เป็นเรื่องของ NCD นะคะก็สวัสดีคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับท่านเลยนะคะเรื่องของ NCD เด็กอ้วนนะคะถามว่าจะต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะคะที่ต้องเก็บก่อนและหลังก็ตามนี้เลยค่ะนั่นแปลว่าเก็บ2ครั้งนะคะก่อนเริ่มโครงการและหลังโครงการอันที่1ส่วนสูงกับน้ำหนักนั้นเชื่อว่าเนี่ยทุกโรงเรียนมีนะคะเอาแค่ตัวเลขมาใส่นะอันที่2คือระดับความรอบรู้เรื่องสุขภาพ 3 อ นะคะและระดับพฤติกรรม 3 อ อันนี้ก็คือเก็บก่อนและหลัง ทั้งหมดนี้นะคะมันอยู่ในแบบสอบถามชุดเดียวกันไม่ใช่เรื่องยากนะแบบสอบถามนี้ชื่อว่าแบบประเมินแกนนำนักสื่อสารสุขภาวะนะคะก็เดี๋ยวเวลาที่ท่านทำโครงการนะคะก็จะได้แบบสอบถามนี้ก็ไปเก็บกับนักเรียนกลุ่มเป้าหมายค่ะนะคะคนที่เริ่มโครงการนะคะ อันต่อมานะคะพอหลังจากเสร็จสิ้นแล้วนะนอกจากจะดู แกนนำนะนักสื่อสารสุขภาวะแล้วนะคะดูจำนวนค่ะอันนี้ท่านก็ต้องตอบว่าได้จำนวนเท่าไหร่นะคะจำนวนก็ใช้วิธีการตรวจนับนะคะ เช่นโรงเรียนของเรานะคะทำโครงการนี้ แล้วนะคะนักเรียนผู้ปกครองครูและชุมชนที่เข้าร่วมโครงการค่ะที่พอจะเรียกว่าเป็นแกนนำได้เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็ทำการตรวจนับนะคะอันต่อมาก็คือจำนวนสื่อผลงานชิ้นงานจะเป็นคลิปเป็นแคมเปญเป็นอะไรต่างๆที่ท่านทำนะคะจะมีกี่ชิ้นกี่ผลงานอันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ถ้า สื่อและผลงานเหล่านั้นเผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์นะคะก็ดูจากยอด engagement ยอดถ้าเป็น on-site ก็ดูจากยอดผู้เข้าชมงานหรือผู้เข้าชมกิจกรรมอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องเก็บนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอันสุดท้ายก็คือผู้รับสื่อเนี่ยเกิดความตระหนักรู้และเปลี่ยนพฤติกรรมหรือไม่นะคะโดยดูจาก2ตัวก็คือระดับความรอบรู้แล้วก็ระดับของพฤติกรรมผู้รับสื่อในที่นี้ก็หมายถึงกลุ่มเป้าหมายของโรงเรียนนะคะกลุ่มเป้าหมายของการทำโครงการนี้นะคะพุ่งเป้าไปที่ใครเราก็ตามไปวัดนะคะว่าเด็กกลุ่มนั้นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนั้นนะคะเขาเกิดความตระหนักรู้และเปลี่ยนพฤติกรรมหรือไม่อันนี้ก็จะมีแบบประเมินอีกชุดหนึ่งนะคะซึ่งเดี๋ยวเวลาที่ท่านทำโครงการนะคะทางแผนงานก็จะมอบให้นะอะไรที่ต้องเก็บก่อนและหลังอะไรที่เก็บหลังจากที่ เสร็จสิ้นโครงการแล้วอันนี้เราจะมีเครื่องมือให้หน้าที่ของท่านก็คือตามเก็บ รวบรวมแล้วก็ส่งให้แผนงานนะคะจากนั้นก็จะได้นำข้อมูลที่ได้นะคะมาประมวลและบางอย่างก็อาจจะมีการสัมภาษณ์เพิ่มเติมกับผู้ปกครองกับแกนนำนะคะที่เป็นแกนนำของท่านนะเพื่อที่จะประมวลทั้งหมดมานะคะแล้วก็คำนวณเป็นค่า SROI ค่ะอันนี้ก็คือหน้าที่ของโรงเรียนที่รับการสนับสนุนในเรื่องของ NCD อย่าปล่อยให้เด็กอ้วนนะคะก็ทบทวนนะคะมีทั้งก่อนและหลังและบางอย่างเก็บเฉพาะหลังจากที่เสร็จสิ้นโครงการแล้วค่ะ